สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ภาวนาด้วยกันบทสดุดีที่ ยี่สิบห้า ซึ่งจะ มีเนื้อหาสาระก็ยาวหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็เป็นภาวนาที่จะมีคุณค่าสำหรับเราในการติดต่อสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้านะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพเจ้ายกจิตใจระลึกถึงพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าวางใจในพระองค์อย่าให้ข้าพเจ้าต้องอับอายอย่าทรงปล่อยให้ศัตรูมีชัยชนะเหนือข้าพเจ้า ใช่แล้ว ผู้ที่มีความหวังในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย แต่ผู้ที่ทรยศต่อพระองค์โดยไร้เหตุผลจะต้องอับอายข้าแต่พระยาเวห์โปรดให้ข้าพเจ้ารู้จักทางของพระองค์โปรดทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพเจ้าโปรดทรงนำข้าพเจ้าด้วยความจริงของพระองค์และทรงสอนข้าพเจ้าเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ข้าพเจ้าหวังในพระองค์ตลอดทั้งวัน ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงระลึกถึงพระกรุณาและความรักมั่นคงที่ทรงมีตลอดมา ขออย่าทรงระลึกถึง บาปและความผิดที่ข้าพเจ้า ทำในวัยเยาว์โปรดทรงระลึกถึงข้าพเจ้าตามความรักมั่นคงของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ โปรดทรงระลึกถึงข้าพเจ้าเพราะพระทัยดีของพระองค์ พระยาเวห์ทรงความดีและทรงเที่ยงธรรมพระองค์จึงทรงสอนทางให้คนบาป ทรงนำผู้ถ่อมตนให้เดินตามทางแห่งความยุติธรรมทรงสอนคนยากจนให้รู้ทางของพระองค์ มรรคาทุกสายของพระยาเวห์คือความรักมั่นคงและความสัตย์จริง สำหรับผู้ที่ปฏิบัติตามพันธสัญญาและกฤษฎีกาของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์เพราะเห็นแก่พระนามพระองค์โปรดทรงอภัยความผิดของข้าพเจ้าแม้จะหนักสักปานใดก็ตาม ใครคือผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์พระองค์ทรงสอนเขาให้รู้จักทางที่ต้องเลือกเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างร่ำรวย ลูกหลานของเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก พระยาเวห์ประทานคำแนะนำแก่ผู้ยำเกรงพระองค์ ทรงสอนเขาให้รู้จักพันธสัญญาของพระองค์ ในตาของข้าพเจ้าเพ่งมองหาพระยาเวห์ตลอดเวลาเพราะความเพราะพระองค์ทรงปลดเท้าของข้าพเจ้าให้พ้นจากกับดัก โปรดผินพระพักตร์มาทางข้าพเจ้าและทรงพระกรุณาข้าพเจ้าเถิดเพราะข้าพเจ้าโดดเดี่ยวและเป็นทุกข์โปรดทรงบรรเทาความทุกข์ในใจข้าพเจ้าให้ผ่อนคลายโปรดทรงนำข้าพเจ้าให้พ้นจากความยากลำบาก โปรดทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ร้อนและความเจ็บปวดของข้าพเจ้าและทรงลบ ล้างบาปทั้งหมดของข้าพเจ้าโปรดทรงทอดพระเนตรเห็นว่าศัตรูข้าพเจ้ามีจำนวนมากและเกลียดชังข้าพเจ้าอย่างรุนแรง โปรดทรงรักษาชีวิตของข้าพเจ้าและทรงช่วยให้รอดพ้น ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ ขออย่าให้ข้าพเจ้าต้องอับอายเลยขอคุณธรรมความดีและความชอบธรรมปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าเพราะความเพราะข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงปลดปล่อยอิสราเอลให้พ้นจากความยากลำบากทั้งปวงเถิด ครับพี่น้องก็ยาวสักหน่อยดังที่บอกนะครับแต่ว่าก็ เป็นบทภาวนา ที่วอนขอความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าตลอดนะครับในเรื่องราวต่างๆและก็เป็น บทภาวนาคำอ้อนวอนที่มีข้อความมีปรีชาญาณมี ความรู้สึกนึกคิดที่ เชื่อวางใจและรักในพระเจ้าอย่างมากเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเนื้อหาก็พูดถึง ความซื่อสัตย์ ของผู้ที่ภาวนานั้นผู้จะต่อมต่ำต้อยยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นคนบาปแล้วก็วอนขอพระเจ้าให้ช่วยให้อภัยบาปในชีวิตของตนและรู้ว่า พระองค์นั้นทรงความดีเหลือล้นทรงความรักอันยิ่งใหญ่ ก็เป็นเรื่องราวในทำนองนี้ บทสดุดีนี้ ก็เป็นบทภาวนา ของกษัตริย์ดาวิดนั่นเองที่สำนึกถึงความ ต่ำต้อยความบาปความผิดของตนเองและก็ขอพระเป็นเจ้าให้อภัยกับชีวิตของตนเองนั่นเองนะเพราะนั้นก็ขอให้เราในแต่ละวันนะครับพี่น้องเราก็แน่นอนที่สุดการภาวนาที่สำคัญนั่นก็คือภาวนาเพื่อขอพระเป็นเจ้าทรงช่วยให้ชีวิตนั้น ได้ดำเนินไปอย่างดีได้เป็นบุตรของพระเจ้าที่แท้จริงแล้วก็มีความหมายสำหรับ การเจริญชีวิตในแต่ละวันที่จะต้อง มีพระเป็นเจ้าอยู่กับชีวิตของตนเองด้วยนะครับนี่คือ สิ่งที่สำคัญสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ท่าทีของการภาวนาเนี่ยก็ต้อง ออกมาจากชีวิตมาจากจิตใจจากความสำนึกในความ ต่ำต้อยสำนึกในความผิดของตนเองและก็ รับในความยิ่งใหญ่ ภูมิใจและก็ เชื่อมั่นในความ รักของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อเรามีต่อชีวิตของเรานะคำภาวนาก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่คำภาวนา ด้วยความ ปล่อยไปตามธรรมชาติปล่อยไปตาม รูทีนหรือว่าปล่อยไปเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองไม่ใช่แต่ว่าการภาวนาทุกครั้งเราต้องยกจิตใจขึ้น หาพระเป็นเจ้าภาวนาก็คือสนทนาปฏิสัมพันธ์ติดต่อสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า และต่อหน้าพระเป็นเจ้าเราก็ สำนึกในความต่ำต้อยสำนึกในความไม่เหมาะสมแต่ว่า ระลึกและก็ยอมรับในความยิ่งใหญ่ในความ ดีในความเมตตาที่พระเป็นเจ้าจะทรงมีต่อเรานะครับนี่ก็ สิ่งสำคัญก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขอให้ได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับไม่ใช่ เราภาวนาแล้วเราต้องขอให้เป็นไปทั้งนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ฉันจะเป็นอย่างนั้นอะไรก็คงไม่ใช่นะครับ เราต้องไม่บังคับพระเจ้าต้องให้พระเจ้านั้น ก็ประทาน สิ่งที่ดีที่สุดและพระองค์ก็อย่างนั้นจะประทานสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราภาวนาวันนี้ก็ขอให้เราได้ภาวนาอย่างดีและขอให้เราได้ มีพระเป็นเจ้าประทับอยู่และก็พระองค์จะช่วยเหลือดูแลเราเสมอ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ